สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้าน Villa Barali นะคะ อันนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่ย่านราชพฤกษ์นะคะ ถ้าใครอยู่แถวนี้นะคะ ลองมาดูร้านนี้ได้ บรรยากาศดีด้วย แถมราคาเนี่ยถูกสุดๆเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ 25 บาททุกเมนูเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าข้างในมีเมนูอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะมันเป็นวันเสาร์เนาะวันหยุดคนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ข้างในมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้คนจะเยอะมากๆเลย ตอนนี้คนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเนาะเรามาดูเมนูกันนะคะ มีสปาเกตตี้เค็มนะคะ สปาเกตตี้หอย สปาเกตตี้ผัดฉ่า สปาเกตตี้เบคอน เกี๊ยวกุ้ง มีผัดกระเฉดข้าวผัดกะเพราก็มีนะคะ เกี๊ยวกุ้งน้ำ ข้าวผัดเบคอน ข้าวผัดปลาเค็มค่ะ ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดปูคั่วไก่แล้วก็คาโบนาร่านะคะ ส่วนน้ำจะอยู่ด้านนี้ค่ะ ก็คือบริการตัวเองนะคะ ตักได้เลย เราเขียนเสร็จแล้วเราเลือกเนาะเราก็ไปวางตรงนั้นนะคะ แล้วเขาก็จะทำแล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็มารอรับตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะประมาณนี้เลยคนจะเยอะๆหน่อยนะคะ อันนี้แก้วใหญ่นะคะ เราจะตักน้ำส้ม นะคะ มา น้ำส้มนะคะ จะต้องตัก4ช้อนนะคะ ไม่มี refill นะคะ4ช้อน15บาท นี่นะ1 โอเค ได้แล้วนะ อันนี้น้ำส้มนะคะ
กี่ช้อนนะ
4ช้อนค่ะ
ไม่โกงเปล่า
ไม่โกง4ช้อน15บาทนะคะ อันนี้ถูกสุดๆแล้วนะ เราอย่าโกงเขาเลย เดี๋ยวอันนี้ไปวางโต๊ะก่อนไหม นี่คุณป้าเคยมาแล้วเขาแนะนำว่าต้อง เขียนก่อน เราไปเอาอันนี้นะคะ number แล้วเราก็มาเขียนเสร็จแล้วเราก็ไปแยกตามนี้เลยค่ะ นี่คุณป้าเขาแนะนำตัวนี้มันจะมีเลขบอกนะคะ
ว่าเป็นยังไง
สปาเกตตี้ เราต้องแยกตามนี้นะคะสปาเกตตี้ น้ำ แล้วก็นี้แล้วก็ตามนี้เลย เดี๋ยวเรารอเรียกเบอร์เนาะแล้วเราค่อยมาเอานะคะ เมนูแรกข้าวผัดปู ได้อยู่นะ อันนี้เรากินเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บเองนะคะ กินเองบริการเองนะคะ เพราะว่าราคาแค่ 25 บาทเท่านั้น โดยรวมแล้วรสชาติอร่อยนะ มีแอร์ด้วยเย็นด้วย อาหารใช้ได้เลยนะอย่างนี้แนะนำนะคะ แนะนำแต่ว่าก็หาวันมาแบบวันธรรมดานิดนึง เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บกันดีกว่า ที่ใส่ช้อนค่ะ อ่ะ ช่วยกัน เราต้องช่วยเขาด้วย เรียบร้อย ไป แล้วเราจะเอานี้ไปคืนกันนะคะ ของเรากินทั้งหมด 9อย่าง 9อย่าง น้ำส้ม1แก้ว แล้วก็น้ำเปล่าอีก3แก้ว ทั้งหมด 243 บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่อิ่มมาก เดี๋ยวเราสแกนจ่ายก่อนนะคะ อันนี้นะคะ พี่เจ้าของร้านใจดีมาก ให้เรามา4ถ้วยนะคะ เป็นลูกตาลลอยแก้ว แนะนำนะคะ ร้านนี้คืออร่อย อาหารอร่อยทุกอย่าง แล้วแต่คุณชอบด้วย แต่ว่าสำหรับเราโดยรวมแล้วคืออร่อยนะ นี่นะคะ อันนี้ไอติม ร้านนี้นะคะ อาหารถูกแล้วก็อร่อยแถมยังร่วมบุญไปกับร้านอาหารนี้ได้ด้วยนะคะ อิ่มบุญเชิญเลยค่ะ อิ่มท้องแล้วก็ต้องมาอิ่มบุญไปกับร้าน Villa Barali ด้วยนะคะรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ร้านก็จะนำไปบริจาคให้กับโครงการต่างๆนะคะอ่ะเราอิ่มท้องแล้วเราก็ได้บุญกับตรงนี้ไปด้วยนะคะยังไงก็แนะนำนะคะ ร้านนี้ตอนนี้คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะคะ ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ เจ้าของร้านเป็นกันเอง อันนี้คนเยอะมากเลย อันนี้คุณพี่มาครั้งแรกไหมคะ ครั้งที่สองนี่วันนี้ซื้อกลับบ้านนิดนึงนะคะ เยอะเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะได้ค่ะ